คู่ที่สองครับศึกเจ้ามังกร สิบสี่ พฤศจิกายน ซ้ายมือวัชระเล็กวงเวียนใหญ่พลาซ่าขวามืออนันตศักดิ์พันยุทธภูมิพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ มวยคู่นี้พบกันที่เวทีลุมพินีครับ ที่ไหว้ครูแบบเขย่าขวดก่อนช้าอยู่นี่คือเจ้าของฉายาศอกหวานอนันตศักดิ์พันยุทธภูมิ กางเกงแดงครับวัชระเล็กวงเวียนใหญ่พลาซ่า มวยคู่นี้พบกันมาแล้วสองครั้งครับครั้งแรกอนันตศักดิ์ชนะคะแนนครั้งที่สองนี่โดนเตะกรามครับแพ้น็อก แพ้ชนะกันคนละหนึ่งครั้งนี่คือครั้งที่สามครับ ให้รู้ดีรู้ชั่วกันไปเลยว่าใครแน่กว่าใคร อนันตศักดิ์พันยุทธภูมิกางเกงน้ำเงินนี่ศอกคมหมัดหนักอาวุธทุกดอกทุกเม็ดนี่รุนแรงมากแม่ฝรั่งเล่นกล้องเลยครับเห็นกล้องไม่ได้ต้องโบกมือและยิ้ม ครูออสถอดมงคลให้วัชระเล็กวงเวียนใหญ่พลาซ่าครับวัชระเล็กนี่แหมจังหวะฝีมือครับถีบจุกจิกจู้จี้ ช่วงชกสวยงาม ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ พบกันเป็นครั้งที่สาม มวยระดับค่าตัวกางเกงน้ำเงินนะแหม แสนห้าขึ้นครับกางเกงแดงก็ ใกล้แสนเต็มทนแล้ว ผ่านไปอีกสักไฟสองไฟชนะสวยๆนี่แสนนี่แน่นอนครับ กางเกงน้ำเงินนะครับอย่าลืมครับหมัดหนักศอกคมครับเจ้าของฉายาศอกหวานขึ้นมาผู้ชมให้กางเกงแดงมวยจังหวะฝีมือได้เปรียบสิบเก้า คราวที่แล้วนี่เตะกลามหลับกลางอากาศเลยนะครับกางเกงแดงเตะกางเกงน้ำเงิน ดูครับมวยจังหวะฝีมือจุกจิกจู้จี้ลูกทีบนี่มาร้ายกาจมาก เป็นมวยชกยากคนหนึ่งครับแต่ว่าบางคนบอกว่าหัวใจยังไม่เต็มร้อย อย่ารบกวนเอาไว้อนันตศักดิ์เดินครับตามประษามวยหมัดหนักศอกคม ดูครับจิ้มแล้วครับ วัชระเล็ก ต้องก้มหน้าครับซ่อนคางไว้ที่หน้าอก โชว์คางไม่ได้ครับทำเป็น รอยหน้ารอยตาไม่ได้ครับเจอมวยหมัดหนักนี่ เตะกราดสักทีหนึ่ง จีบยันเอาไว้ อนันตศักดิ์ก็เดินครับจะต่อยเจ๋งๆจะจะสักที ใช้ขวาปัดจะยิงซ้ายยังไม่ถนัด หมัดของแกนี่แหม่หมัดซ้ายนี่ป๊อกนี่อย่าไปโดนจุดโฟกัสครับโดนแล้วหลับพลอยอร่อยไปเลย วัชระเล็กก็กาดยาวๆไว้ครับ กาดยาวๆแล้วก็คอยตอดด้วยลูกถีบกับลูกเตะกราด อ้าวแล้วครับอืเล่น น้ำท่วมครับพัก หลังนี่น้ำท่วมมีการเล่นจระเข้ฟาดหางกันเยอะ จะศอกไม่ถนัด หยิบยันเอาไว้ครับหมดยกที่หนึ่ง เจอมวยถีบดีนี่เข้าลำบากเหมือนกันนะครับ พยายามจะจิ้มหมัด จิ้มหมัดแต่ยังไม่เข้า นี่ทางฝั่งของคุณยุทธภูมิแจ้งโพนาครับลูกพี่ของกางเกงน้ำเงินก็สอนครับมีปัดมีฮุกมีอัปเปอร์คัต หมดยกที่หนึ่งก็ยังสิบเก้าเหมือนเดิมครับกางเกงแดงนะครับเป็นต่อ เป็นต่อเพราะว่าฟอร์มล่าสุดครับ เตะกรามหลับไปแล้วชนะน็อกในยกที่สาม ไฟนี้ถือว่าเป็นการตามล่าล้างแค้นของอนันตศักดิ์ครับเดินต่อเหมือนเดิม พยายามจะเมาแล้วครับอัปเปอร์คัตแล้ว ศอกขวานหมัดคมนะครับคนนี้อัปเปอร์คัตแล้วครับถีบยันเอาไว้วัชระเล็กก็ต้องเล่นยาวๆครับเล่นอาวุธยาวครับถีบถีบถีบไม่ถึงตัวแต่กราดสักทีหนึ่งต้องระวังครับอืมอนันตศักดิ์มาเป็นชุดแล้วครับมีทั้งหมัดทั้งศอก ถีบยันเอาไว้อ้าวแล้วครับถีบดูครับถีบยาวจริงๆถีบอีกแล้วครับไม่ให้เข้าใกล้ดูเหมือนว่าจะรังเกียจอนันตศักดิ์เหลือเกิน ไม่ให้เข้าใกล้ครับ แยบเอาไว้ทั้งแยบทั้งถีบครับแยบด้วยหมัดและเท้าเลยครับ อนันตศักดิ์ก็ต้องให้เข้าถึงตัวนะครับไม่ถึงตัวนี่ดูครับดูกระถีบครับ เป็นมวยที่ชกยากคนหนึ่งเลยครับจิ้มมา แต่หลายคนบอกว่าอะไรดีหมดครับยกเว้นหัวใจใจยังไม่ดี แยบเอาไว้ ถีบยันอีกแล้วครับถีบแยบถีบแยบอยู่อย่างนี้ครับดูครับโอ้โหถีบหน้าขาหน้าท้องหน้าอกดูครับ ถีบเป็นแยบเลยครับ แยบเอาไว้ ต้องระวังครับ หมุนออกมาแล้ววางแข้งแหมโดนยันหน้าขา อนันตศักดิ์ก็พยายามไล่ต้อนให้เข้ามุม อ้าว มีทั้งหมัดทั้งศอก อนันตศักดิ์โดนเขี่ยขาทีหนึ่งถีบยันเอาไว้ อนันตศักดิ์แหมเดินน่ากลัวเหมือนกันครับเพราะหมัดซ้ายของแกนี่น็อกใครต่อใครมาอุตลุดแล้ว นอกจากหมัดแล้วยังมีศอกอีกด้วย เข้าลำบากเหมือนกันครับดูครับแกถีบครับ ชั่วโมงนี้นี่ถือเป็นมวยถีบที่เก่งคนหนึ่งเลยนะครับ จุกจิกจริงๆ ยับแล้วถีบยับแล้วถีบอยู่อย่างนี้ครับเขี่ยข้างหลังแม่เขี่ยขาหน้าด้วยร้ายมาก มวยหมัดนี่ถ้าเดินก็มาหานี่เขี่ยขาหน้าครับได้ผล โต้ไม้โต้ไม้เอาครับ จับไถหน้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ ยิงหมัดอัปเปอร์คัตมายังไม่ได้ครับ แยบถีบหมุนออกมาไม่เข้ามุมอับครับ ถีบเอาไว้แม่อนันตศักดิ์พยายามจะอัปเปอร์คัตไม่ถนัดอีก ลำบากเหมือนกันครับเจอมวยอาวุธยาวดีๆแบบนี้ครับจุกจิกเหลือเกินดูครับทั้งยันทั้งถีบยาวกว่าด้วยครับดูครับยื่นหน้าวางแข้งถีบอีกทีหนึ่ง เอชักไม่ดีแล้วครับอนันตศักดิ์ เข้ายังไม่ถึงครับ ความพยายามนั้นมีอยู่แต่เข้าไม่ถึงดันเอาไว้วางแข้ง หมดยกที่สอง สองหนึ่งเลยครับ ยกสองเข้าไม่ถึงนี่สองหนึ่งเลยครับจากสิบเก้านะครับ เขี่ยขาหน้ามาเป๋เลยครับ เจอมวยสืบเท้าเข้ามานี่เขี่ยขาหน้านี่ครับเสียศูนย์ครับ วางแข้งคราวที่แล้วก็เตะแบบนี้ครับเตะกรามครับหลับไปเลยครับ แหมเตะแล้วยังแช่ไว้อีกด้วยครับไม่ให้โต้เลย ฝั่งทางกางเกงแดงก็มีครูออสครับเป็นเทรนเนอร์หมดยกที่สองครับราคาไปสองหนึ่งยกนี้ครับท่านผู้ชมครับจับตาดูให้ดีอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้น็อกกันยกนี้ครับ กางเกงแดงได้เปรียบสองหนึ่งครับน้ำเงินมวยหมัดหนักศอกคมจังหวะฝีมืออยู่ที่กางเกงแดงแต่อย่าลืมว่าคราวที่แล้วครับกางเกงแดงเตะกรามน็อกมาแล้วครับนี่คือไฟล้างตาอย่ากระพริบตาครับจับตาดูให้ดีใครอยู่ใครไปครับกางเกงแดงได้เปรียบนะครับสองหนึ่งจิ้มแล้วครับ จิ้มแล้วครับอ้าวแล้วครับต้องถอยครับอนันตศักดิ์เดินเร็วขึ้นอัปเปอร์คัตยิงหมัดฟันศอกมาดูครับ ตอนเข้ามุมแล้วตอนได้ไหมอ้าวแล้วครับไม่ได้ครับคู่ต่อสู้หมุนแล้วออกมาด้วย ตีเข่า ถีบยันเอาไว้ กางเกงแดงได้เปรียบสองหนึ่งอัปเปอร์คัตไม่เข้า ยิงหมัด มาพยายามเหลือเกินแต่ว่าไม่ถนัดครับ เจอวัชระเล็กนี่ชกยากจริงๆการ์ดก็แน่นแล้วหนาแล้วยาวด้วยนะครับการ์ดยาวมาก อัปเปอร์คัตโอ้ยลูกนี้หล่นแล้วครับ หลับเลยครับสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเลยครับโอ้โหหลับเลยครับ หมัดซ้ายครับเดี๋ยวดูจ่าๆอีกครั้งหนึ่ง แม่บอกว่าหมัดของอนันตศักดิ์นี่อย่าไปล้อเล่นเลยครับ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีครับ โอ้ยถึงเปลเลยครับถึงเปลเลยครับอื แหมคราวที่แล้วยกสามก็เตะเขาหลับมาแล้วคราวนี้ โดนหมัดของเขาบ้างหลับเหมือนกันครับดูครับ มาเป็นชุดครับ ตวัดซ้ายเข้าเต็มกรามเลยนะครับ ปั๊บ หล่น เตะตามไม่โดนนะครับ หลับเพราะอัปเปอร์คัตซ้ายนี่แหละครับเต็มกรามเต็มคางเลยครับ นิ่งจริงๆครับ แน่นิ่งไปเลยครับดูอีกที